วัสดีฮะวันนี้ฮะก็วุ่นวายนะฮะ จะมาบอกว่าจะมาบอกที่อะไรไม่ใช่จะมาบอก คือมีคนถามมาว่าปกติเนี่ยไลฟ์ที่ไหนเวลาไลฟ์นะคะเวลาเรา live stream สดอย่างเงี้ยวุ่นวายไลฟ์ที่ไหนนะก็ตอนแรกก็ไลฟ์ค่ายดำแต่ค่ายดำอ่ะคือก็คือค่ายเนี้ยก็คือค่ายที่ลงคลิปนะคือเขาอ่ะไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยกับการพูดคำหยาบสักเท่าไหร่พอพูดทีไรบินทุกเรื่องเลยนะฮะก็เลยย้ายไปค่ายแดงค่ายแดงก็เออด่ามากไม่ได้ฮะติดเหลืองติดเหลืองติดติดไปหมดเลยฮะก็เลยเดี๋ยวว่าวันพรุ่งนี้วันที่วันที่อะไรอะวันอังคารนะฮะวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดนั่นแหละกูลงคลิปวันนี้ละมั้งกูไม่รู้กูลืมเอาเป็นว่าวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะพวกมาจะทำการไลฟ์ที่ค่ายค่ายหนึ่งชื่อว่า นะครับเป็นค่ายนี้นะครับเดี๋ยววุ่นวายจะทิ้งลิงก์ไว้หน้าโปรไฟล์แล้วก็เข้ามาดูกันด้วยนะชิบหายไม่ใช่ไม่เข้ามาเลยนี่เจอกันวันอังคารนะเจอกันวันพรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ถามกันจังอยากให้กูไลฟ์กันจังแต่ไม่ตามกูมาดูเจอกันที่ค่ายม่วงฮะค่ายเพนกวินเออมันชื่อค่ายนกเพนกวินเดี๋ยวปักลิงก์ไว้หน้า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  TikTok หน้า TikTok นะแล้วเดี๋ยวรอดูนะฮะ